ไอ้แยมจะอยากได้ดอกบัวจะอยากได้ดอกเนี่ยจะอยากได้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 
ไอ
อ้าว
อยากได้ก็เด็ดเอา
เออไปเด็ด
จักดอกก็เด็ดเอา
เออจักดอกก็เด็ดเอา
เอา ไป
ไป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 
จริงๆเวลาเขาดำนาเนี่ยเขาจะดำเป็นหน้า
อ่าดำอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะดำเป็นหน้า
แบบถึงว่าเป็นลาย
ก็คือหน้าหน้าก็ดำไปเลย
ไม่กลัวแล้วฉันทาแล้วเธอจะทำอะไรก็มา
ฉันไม่กลัวแกหรอก
เข้ามาเลย เฮ้ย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 
นี่นี่นี่ใช่ใช่ใช่ตะโปลาเลยเอาเลยฮึบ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 จับจากด้านหลังจับจากด้านหลังอย่าไปจับด้านหน้าเดี๋ยวมันหนีบมันเห็นไหมกามันขึ้นแล้วกามันขึ้นแล้วกามันขึ้นแล้วกามันขึ้นมาแล้วอย่าไปลงด้านหลังมันหนีบมันหนีบมันหนีบมันโอ้ยหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยหยิบลงเร็วหยิบเร็วหนึ่งสองสาม
วิธีกินที่ถูกต้องเราต้องใช้นิ้วจก อืมอืม
อร่อยอ่ะ
นี่จกน้ำปลาร้าอย่างนี้นี่ดูนะคะสีที่ถูกต้อง
ขออนุญาตกองฟูลืมสาบาน
โอ้